พอถึงมาระยะที่3ปั๊บ ผู้ติดตามก็เป็นหลักหมื่น ถึง 50,000 อันนี้คือระยะที่เมื่อกี้คือคนสร้างคนเสร็จ ต่อไปคือคนสร้างธุรกิจ คืออยู่ระยะที่3นี่แหละผมพูดถึงนะ ก็คือช่วงที่มีผู้ติดตาม หลักหมื่นถึง 50,000 ช่วงนี้ท่านสามารถจะมีตะกร้าทำ TikTok Shop TikTok Seller ทำให้เต็ม full เลย full option ให้เลย นะ full option ให้เลยเพราะว่า ท่านมีความเชี่ยวชาญเก่งเรื่องของการทำคลิปถ้ามีความเชี่ยวชาญเก่งเรื่องของการ ออกมาไลฟ์เรียบร้อยแล้ว นะเหมือนเรียนหนังสืออนุบาลแล้วขึ้นประถมต่อไปคือมัธยมช่วงที่3นี่คือช่วงที่ท่านสามารถจะไปเอา สร้างธุรกิจได้เลย ไม่สนใจอย่าไปโฟกัสเรื่องเงินนะ ยังไม่โฟกัสเรื่องเงินนะยังไม่โฟกัสเรื่องเงินเรายังไปอย่าไปโฟกัสเรื่องเงิน โฟกัสเรื่องเงินเมื่อไหร่จิตมันจะฟุ้ง นะจิตจะฟุ้งนะ จิตจะฟุ้งจะเริ่ม จะมีทั้งความท้อแท้ความเหนื่อยล้าความไม่เอาแล้ววะ <laughs> ไลฟ์สดแล้วมันไม่ได้อะไรเลยเริ่มจะคิดแล้วมันไม่คุ้ม ออกมาไลฟ์ทันทีขายของได้นิดเดียว คนติดตามก็ไม่เยอะผู้ในห้องก็มีนิดเดียวนอกห้องก็เยอะคนน้อยผู้ติดตามก็ไม่ขึ้นเท่าไหร่ มันเป็นช่วงที่อย่าไปคาดหวังเรื่องเงิน นะฮะช่วงที่ 10,000 ถึง 50,000 น่ะ ท่านคิดเสียว่า ท่านกำลังตั้งบริษัทอย่างหนึ่งอ่ะ ช่วงแรกๆ ปีหนึ่ง ปีที่2ที่3เป็นช่วงที่การลงทุน ช่วงที่ invest ท่าน invest เรื่องของเวลา invest เรื่องของความรู้ invest ทุกอย่าง ก็เหมือนบริษัทที่กำลังเติบโตในข้างนอกอ่ะ เปิดร้านทียังขายของอะไรไม่ได้ขายของมาเสร็จแล้วก็ ต้นทุนมีเท่าไหร่หักลบค่าใช้จ่ายแล้วยังไม่ได้กำไรยังขาดทุนเลย มันจะเริ่มเห็นกำไรตอนปีที่3 4 5ขึ้นหน่อย เช่นเดียวกัน เรามาสร้างธุรกิจช่วงที่ผู้ติดตามหลักหมื่นถึง 50,000 บางคนคาดหวังจะร่ำรวยละ คิดว่าจะร่ำรวย <laughs> มันไปคิดอย่างนั้นน่ะแล้วมันจะท้อไงช่วงที่4คือ 50,000 ถึง 500,000 ช่วงนี้คือช่วงธุรกิจสร้างเงินเอานี่เงินมาเลย อันนี้ยังไงก็มา เงินมันจะมาช่วง 50,000 ถึง 500,000 นี่แหละช่วงนี้เงินจะเริ่มมาเริ่มจะมี สิ่งที่เราลงทุนไปแล้ว รายได้เข้ามาลงทุนแล้วรายได้หักลบแล้วเริ่มมีกำไรนะเริ่มจะมีกำไรแล้วนะเพราะธุรกิจมันสร้างเงินให้เริ่มย้อนเลยไงนี่คือช่วงที่4เขาเรียกช่วงที่ เป็น mid-tier ละ สำคัญนะ mid-tier ฮะจำได้ไหม ช่วง user นะ nano micro นะแล้วก็ mid-tier mid-tier คือช่วงที่ธุรกิจสร้างเงินละ ผู้ติดตาม 500,000 ถึง 50,000 ถึง 500,000 เริ่มละแต่พอช่วงระยะที่5คือ ผู้ติดตาม 500,000 ถึง 1 ล้านไอ้คือช่วง macro macro นี่คือ ท่านอยู่เฉยๆ ท่านอยู่เฉยๆ ท่านดัง ท่านเบอร์ท่านเป็นดาว TikTok ตอนนั้นก็ได้ มันจะมีแบรนด์ไม่รู้กี่แบรนด์มาติดต่อท่าน ท่านจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไปถือสินค้าแบรนด์ไหนก็ได้ แบรนด์ไหนก็ได้ที่ให้ผลตอบแทนท่านเยอะท่านก็ไปแบรนด์นั้น มันจะมาหาท่านเลย เมื่อไหร่ท่านมีผู้ติดตาม 500,000 ถึง 1 ล้าน โอ้โหท่านเอ้ย เงินทั้งนั้น อันนี้คือเงินไงตอนนั้นแหละคือเงินสร้างเงิน เห็นหรือยัง ท่านไม่ต้องเอาเงินไปสร้างธุรกิจอีกแล้ว เพราะว่าธุรกิจมันผลิตเงินท่านเมื่อช่วงที่ 4 ช่วงที่5เนี่ยคือเงินสร้างเงิน คือท่านเอาเงินตรงนี้แหละเอาไปลงทุน invest เป็นท่านจะเป็น investor ทันทีเลย ท่านก็จะมาเบาเรื่องการไลฟ์การอะไรแล้วพอแล้วไลฟ์อายุสัก 60 65ก็พอแล้วนะ macro ช่วง macro แล้วนะคือเงินสร้างเงินแล้ว แล้วหลังจากพี่ผู้ตาม1ล้าน up ขึ้นไป อันนี้ก็ช่วง mega mega คือผู้ติดตามเกิน1ล้าน อันนี้ท่านไม่ต้องอะไรเลยนะ ท่านดังทะลุฟ้าแล้วเนาะประสบความโชคดี แล้วก็ท่านที่อยู่ระหว่างเดินทางขอเดินทางด้วยความปลอดภัย แล้วก็รวยร่ำรวย ยอดขายปัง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 นะร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ มีละให้ได้และแบ่งปันฮะเพราะบุญอยู่เบื้องหลังของความสำเร็จทั้งปวงนะบุญคือพลังงานบุญอย่างหนึ่ง มันมองไม่เห็นนะ ใช้ไปมันก็พร่อง เติมบุญบ่อยๆก็คือการออกมาหน้ากล้อง ออกมาเล่าประสบการณ์ออกมาพูดมาคุยเป็นกุศลอย่างเป็นบุญมหาอย่างหนึ่งเนาะ